อยากจะให้คุณกุ้งแนะนำนิดนึงสำหรับมี OEM รับผลิตไปแล้วแต่อยากจะมีแบรนด์ตัวเองบ้างจะต้องเริ่มจากตรงไหนนะฮะ
เริ่มจากตัว Product ที่เราคิดว่าเฮ้ยเรามี Product ที่ดี
อืมครับ
นะคะที่อยากจะ present สู่สังคมสู่ตลาดอย่างเงี้ยค่ะรสชาติดีคุณภาพดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมตาชาญวิทย์จาก Ideogram Strategic Design Agency นะครับ วันนี้ผมจะพาไปคุยกับเจ้าของแบรนด์น้องใหม่ในตลาดคอน sumer นะครับ ที่เราอาจจะรู้จักกันในฐานะที่เป็นผู้ผลิตซอส ผลิตน้ำจิ้ม แล้วก็ผลิตผงปรุงรสต่างๆ ให้กับแบรนด์ใหญ่ๆ ชั้นนำในตลาดมากมายเลยนะครับ กับแนวคิดการ rebranding ซึ่งนำไปสู่การ launch สินค้าใหม่ในตลาดคอน sumer นะครับ ไปพบกับดรสิริพรพิพัฒน์สัตยานุวงศ์ชัวหรือคุณกุ้งของพวกเรานั่นเองครับ ไปพบกันเลยครับ ครับสวัสดีครับคุณกุ้งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตาค่ะ
ได้ข่าวว่า InnoFest เพิ่งไปออกงาน THAIFEX มาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับในงานนี้
ค่ะ ออกงาน THAIFEX ปีนี้ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะจริงๆเราออกงาน
ครับ
THAIFEX มา 2-3 ปีแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
ทุกปีเนี่ยเราไม่มีสินค้าของตัวเองเลยแต่ว่าปีนี้ก็จะแตกต่างกับทุกปีเพราะปีนี้เรา
อืม
launch สินค้าที่เป็นแบรนด์ของเราเองถึง 2แบรนด์นะคะ
ครับ อือหือ
ก็คือแบรนด์ Seo กับแบรนด์ Secret Spoon
อ๋อครับ
ก็เลยทำให้เรามีสินค้าที่จะโชว์มีเรื่องที่จะคุยกับลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ
อยากสอบถามนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย InnoFest เนี่ยครับเป็นเจ้าผลิตซอสน้ำจิ้มต่างๆเนี่ยเจ้าใหญ่ของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างไปได้ดีแต่ทำไมต้องมีการ rebranding ด้วย
เนื่องจากว่าเราทำ OEM มาตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการคิดจาก
อือหือครับ
Product
อืม
ก่อน
ครับ
นะคะว่าเอ๊ะเรามี Product ที่ดีๆค่อนข้างเยอะมากเลยเราก็อยากจะ
เออ
launch อยากจะออกไปขายนะคะภาพลักษณ์ของเราตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะคะนี่เราเข้าสู่ปีที่
อืม
21 เนี่ย
ครับ
ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยเป็น OEM มาตลอดโลโก้ของบริษัทเองหรือว่าภาพลักษณ์ของบริษัทเนี่ยก็จะต้องมีการปรับปรุงนะคะเพื่อให้มัน
อืม อืมอืม
support แบรนด์ที่เรากำลังจะ launch ออกมาก็เลยทำให้มีความคิดสู่การ rebranding
อืม rebranding แล้ว rebranding ไป re ไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
จริงๆประมาณ 2 เดือนนะคะก็คือถือโอกาสช่วง
อืมครับ
THAIFEX เลยนะคะที่จะ
ครับอืม
launch ตัวแบรนด์ใหม่ของเราซึ่งก็จะมีโลโก้ใหม่ tagline ใหม่ของบริษัทนะคะแล้วก็มีส่วนของเว็บไซต์ใหม่ด้วย
ครับ อืม tagline นี่ใช้คำว่าอะไรนะฮะ
ใส่ใจทุกมื้อคือความสุขค่ะส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็น
อืม
caring creates happiness ค่ะซึ่ง
คือ happiness อืมฟังดู
ค่ะ
อบอุ่นเลย
ใช่ค่ะมันก็จะดู
อ่า
connect กับ consumer มากขึ้น
แล้วปัญหาของการ rebranding เนี่ยคือทุกอย่างออกไปใหม่หมดเนี่ยคุณลูกค้าเก่ามีปัญหาอะไรไหมฮะ
อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่า transition เนี่ยมันต้องเกิดการวางแผนก่อนหน้าจะถึงวันนั้นเนี่ยเราจะมีการทำเอกสารของบริษัทแล้วก็แจ้งคู่ค้าไม่เฉพาะลูกค้าแต่ว่าซัพพลายเออร์ด้วยอันนี้จริงๆถ้าใครจะ
ครับ อืม ครับ ครับ
rebrand นะคะก็จะแนะนำว่ามันควรจะต้องทำอะค่ะล่วงหน้าเพื่อให้เขารู้ว่าโอเคเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงโลโก้เปลี่ยนแปลงอะไรซึ่ง
อืม อืมอืมอืม อ่า
ลูกค้าและคู่ค้าเราก็จะได้ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้อง โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลง ในรายละเอียดนิดนึงเรื่องของ product ใหม่หรือแบรนด์ใหม่กันดีกว่าว่ามีแบรนด์อะไรบ้างครับแล้วมันมี
ค่ะ
target หรือมีแนวความคิดยังไงบ้างเอาเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อนเลยเซโอ
ค่ะ ค่ะเซโอเนี่ยเราออกมาเป็น2 category นะคะ category ที่เป็นขวดแบบนี้นะคะก็จะเป็น
อืม
กลุ่มของ dipping ถ้า category ที่เป็นหลอดก็จะเป็นกลุ่มของ spread ที่ทานกับขนมปัง
ครับ
นะคะเซโอเนี่ยเราออกมาได้แนวคิดที่ว่าเราอยากจะมีแบรนด์ที่ connect กับคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อแบรนด์ก็เลยออกมาแล้วก็สไตล์ packaging ก็ออกมาสดใสสนุกสนานดูเป็นวัยรุ่นนะคะชื่อแบรนด์เซโอนะคะแล้วก็
อืม ครับ
tagline ของเราก็คือเซโอเซโอทุกคำนะคะก็กะว่าทุกคำที่เราทานเนี่ยก็คืออร่อยนะคะ
อืม มีภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ยเซโอ just right every bite
ค่ะ just right every bite ค่ะค่ะ
อย่างนี้เลยนะ every bite ครับผมตัวต่อมานี่เป็น Secret Spoon นี่เป็นแบรนด์สำหรับใครเอ่ย
ค่ะกลุ่มลูกค้าที่หนึ่งที่เราต้องการจะ capture ก็คือคนรุ่นใหม่วัยรุ่นซึ่งก็เลยเป็นแบรนด์ Seo นะคะอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็เป็น
อืม คือแบบนี้เลย
expertise ของบริษัทเราเหมือนกันก็คือพวกสินค้าที่เป็น
อืม อืม
cooking sauce นะคะซึ่งแบรนด์นี้เราเรียกว่า
อ่า
Secret Spoon
อืม
นะคะ Secret Spoon เนี่ยจะโฟกัสไปที่แม่บ้านยุคใหม่ค่ะของเราเนี่ยก็จะช่วยแม่บ้านไปอีก
อืม
step หนึ่งแล้วล่ะเพราะฉะนั้นการทำอาหารเขาก็จะง่ายขึ้น
อืมอืม ครับคอนเซปต์ของมันมาจากอะไรนะเนี่ย Secret Spoon
ใช่ค่ะ ค่ะ Secret Spoon เพราะว่าเรากะว่าอาหารทุกอย่างต้องอร่อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำได้ง่ายซึ่งเราก็มี
อืม อืม
tagline เหมือนกันนะคะ
อืม
Secret Spoon เสกเมนูเด็ด Secret Spoon ค่ะมันเหมือนเป็นการเสกเมนูเด็ด
อ่า ครับ
ให้กับทุกๆครอบครัว
คือง่ายเหมือนกับเสกได้ทันทีเสกปุ๊บอร่อยปั๊บนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มี2แบรนด์ไปแล้ว rebranding ของ
ค่ะ
corporate branding ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อยากจะให้คุณกุ้งแนะนำนิดนึงสำหรับมี OEM รับผลิตไปแล้วแต่อยากจะมีแบรนด์ตัวเองบ้างจะต้องเริ่มจากตรงไหนนะฮะ
ค่ะ เริ่มจากตัว Product ที่เราคิดว่าเฮ้ยเรามี Product ที่ดี
อืมครับ
นะคะที่อยากจะ present สู่สังคมสู่ตลาดอย่างเงี้ยค่ะรสชาติดีคุณภาพดีนะคะแล้วก็ลองมาอันดับที่2ก็คือ
ครับ อืม
ต้องแต่งตัวสวยนะคะเพราะว่าเราใหม่ในตลาดถ้าเราออกไปแล้วแต่งตัวเฉยๆก็อาจจะไม่มีใครสนใจเรา
อืม ใช่ใช่
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
มีอีกข้อไหมฮะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็คือไม่ใช่ว่าแค่ข้างหน้าดูดีข้างในก็ต้องดูดีด้วยความปลอดภัยอาหารคุณภาพอาหารนะคะโรงงานต้องดูดี
อืม อืม อืมอืม
นะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นตัวเสริมที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจในสินค้าของเราแล้วก็แบรนด์ของเรา
ครับ นะก็คือว่าสินค้าดี
ใช่
หน้าตาดีแล้วก็หลังบ้านก็ต้องดูดีด้วยดูน่าเชื่อถือด้วยเพื่อที่เขาสร้างความมั่นใจแล้วก็ถูกเชิญเข้าไปในบ้านบ่อยๆขอบคุณมากๆนะคุณกุ้งสำหรับคำแนะนำแล้วก็แนวความคิดดีๆในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องบอกว่าเราภูมิใจมากๆนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแบรนด์ของ
ค่ะ ดีด้วย ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
SME ให้มีตัวตนและมีที่ยืนอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวยนะครับแต่ต้องมีบุคลิกที่ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมกับ target สินค้าก็ต้องดีและหลังบ้านก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยนะครับเขาถึงจะชวนคุณเข้าบ้านได้บ่อยๆแล้วก็เป็นขาประจำของสินค้าของคุณนั่นเองครับครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับ SME ที่สนใจด้วยนะครับหรือถ้าใครสนใจทักทายหรือปรึกษามาได้เลยนะครับที่ Facebook Page YouTube และ TikTok ดีไซน์ดีมีแต่รุ่งนะครับแล้วเจอกันนะครับผม